Det kanske går tidigare. Det är tåglådor men de låter inte. Om vi missar nästa buss då missar vi tåget. Vi måste vänta. Det går fem över men det kanske går tidigare. Uppsalas busschaufförer kommer sent. Nej, inte sant. Nej det är fan sant. Det kommer alltid se. Det kommer gå om fyra minuter. Ja. Det står allt det här ovanför, nej jag vet inte men det står. Bara. อีโด so okay ้อาวัตรลีโด <laughs> ้กันก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปประชันภัยพาไปประชันภัยไปขึ้นรถเมล์ขึ้นเออลงรถเมล์ขึ้นรถไฟเหมือนฝนจะตกอ่ะมันจะสนุกไหมอ่ะต้องเอาไอ ร่มอันเล็กมาเนาะผมบอกน้องคมบอกน้องเอาจะเอาล็อตแมรนไหนน้องบอก็อดแมน้องเป็สีไม่ใช่ครับดูทุกคนล็อตแมรสามกับหนึ่งครับ ยังไงเหดอันอ่อมนะ,ะ <c oughs> มันออกข้างนอกไม่ได้ อเล็กพาไปผชนภัยนะทุกคนดดดดไปให้ลูกเดินเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกัน<อ>เดินเดินทันไหมคะ<อ>ไม่ทันเราก็รอคัน<อ>ใหม่ไ,ไมม่สีส ออกกี่โมงยี 26. 26. 26. 26. 26. ่สิบหกสองยี่สยี่สิบหกตน้ย่สิบสามนายเอทรูเดวยี่สิบหกเล็กบอกไปนไหนกันเจ้าภาพจะพา,พะพาพไปไหน

mang lên ô tô cả, bắt đầu chạy, chạy leo, chạy leo, chắc leo, chạy leo, chạy leo, chạy

วสการวิน <cuanto S 2> ่รอสกวินเรามาถึงต t o c k แล้วทุกคนวการวิเนะเช็คกะเช็คเกโอเคเราหาทางออกทุกคนหาทางออกมันเป็นทางนี้แหละ จะไปสะแสดงหนังที่ไหนอน,นี่ให้หนุมน่มๆสนุกอันนี้เป็นลูกทุกคนเป็นลูปอะไรอันนี้เป็นลูกเออรูแล้วพมขาทงน้ <S <S องอ้าถ้าน้องทำแางนีมน yes. นง้มันจะรอรัปปุสัย เราต้องมองที่ยังกี้แล้ก็ทำไมเราองนี่ไงอูดกองอูดกองมันอยู่ตรงนี้ก็คือไปทางนี้ทุกคนมันบอกว่าทางออกเราก็ไปไปเดินเดินลูกค่ะนี่เราเข้ามาในเมืองนี่แหละ Stockholm City โอ้กลับเดินหาด Kronor. Kronor och sånt. Ja, ah, de betalar med kort och så. Ja. Okay, Jag tror de brukar äh, kronor. Mm -hmm. Betalar mer kort. Vill coach ha någon? Nej. Vår coach, mamma. Vår coach. Vi köper såna. Ser så det brunt? Mm, mm. Köper många. Ja. Lå där inne där vi blir kläder. Kanske ah. 10 kronor när man får en sån. 10 kan ta, kronor? Kan ta för Åh, ah. Så bra då. Smart. Kom, kom, kom. ผิดอะไรถูกครับถ้า,าเราไปไม่ถูกทางเราก็กลับมาที่เดิมมาอ่านในป้ายนี้ก็ได้ครับน,นี่ไงเขาก็บอกอูดกองโอ้โหสูงมากโอ,โอบันไดก็สูงแท้

ดีแพ็กในบุก okay, okay. ิน์มยูจะ่ะไรโเอเคเดี๋ยวเราจะกินอะไรมื yeah. ้อเที่ยงร้านอาหารเปิดแต่ว่าอเบางร้านก็ปิดบางร้านก็เปิดร้านพวกสุพงเสื้อผ้าของชายต่างๆเราอยู่ที่สต็อกโฮล์มนะทุกคนผจญภัยกับสองหนุ่ม เรามาถึงไอ้สตอกโฮมเที่ยงพอดีทุกคนเราก็เลยหาอะไรกินสักนิดหนึ่งเนาะทุกคนเราสามคนเรียกว่าผจญภัยผจญภัยทุกคนก็คือจริงๆเราไม่เคยนั่งรถไฟเข้าเอ,อ่อเข้าสตอกโฮมเลยส่วนมากเราก็ จะขับรถเข้าไปมากกว่าเนาะทุกคนก็วันนี้ก็แบบว่าเออนุ่มๆปิดเทอมแล้วเราลองนั่งรถไฟไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวเมืองหลวงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถึงเที่ยงพอดีจ้ะทุกคนไปถึงเที่ยงเสร็จแล้วก็ว่าเออจะกินอะไรดีตอนแรกว่าจะกินไอ้ทาโก้เราเดินไปเดินมาหาร้านทาโก้ไม่เจอทุกคนเราก็เลยแวะร้านพิซซ่าฮัททุกคนเออนั่นแหละ นี่ก็เป็นแซนด์วิชไก่แม่กับแมทธิวสั่งแซนด์วิชไก่ส่วนอเล็กเนี่ยเขาสั่งเป็นพิซซ่าหน้าไก่เนาะก,ก็กินกินกันจ้าพามาประจญภัยจริงๆนะก็คือเราครั้งแรกเลยที่แบบว่าไม่ได้ขับรถเข้าเมืองหลวงเนาะครั้งแรกเลยที่นั่งรถไฟนั่งรถอรถประจำทางมาต่อรถไฟ <c oughs> แล้วก็คือตั๋วรถเมจาก จากที่เราอยู่เข้าไปในเมืองอุปสอลาก็จะประมาณ39โครนทุกคนก็แล้วใช้ต่อรถไฟได้ด้วยเนาะทุกคนเป็นของแบบยูเอออนะทุกคนแล้วพอถึงออรลนดานะทุกคนเรานั่งรถไฟเข้าไปถึงออรลนดาเสร็จแล้วเราไม่ต้องลงจากก็คือต้องซื้อตั๋วใหม่ในแอปเลยต้องซื้อตั๋วใหม่ก็มันเป็น พอออกจากออแลนดาก็เป็น SL ไงทุกคนก็เป็นของสต็อกโฮมไปมันต้องซื้อตั๋วใหม่ในราคา42โครนจากตั๋วรถไฟเนาะเออนั่นแหละก็ส่วนนุ่ม,มตั๋วรถเมย์ไม่ตั๋วรถเมย์จากบ้านเราไปถึงในเมืองไม่ต้องไม่ต้องเสียจ้ะเพราะว่าช่วงเนี้ยเด็กๆวัยรุ่นได้ตั๋วรถมีเอ,อ่อตัวรถเมย์ฟรีจากรัฐบาลเนาะทุกคนก็เอ,อ่อ นั่งนั่งนั่งรถเมจา่าจากบ้านไปในเมืองฟรีแล้วก็ขึ้นขึ้นรถไฟไปถึงออรลนดาก็ฟรีต่อจากออรลนดาตามที่แม่บอกจก้ะก็คือต้องซื้อตัว๋วต้องซื้อตั๋วใหม่เนาะก็ซื้อตัว๋วรถไฟต่อนั่นแหละทุกคนประมาณนี้ ก็นั่งกินอ,อ,อร่อยมากสั่งเ,ออเมนูไอแซนด์วิชไก่เนี่ยมันมันเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเนาะก็เลยลองสั่งดูไงทุกคนเออถือว่าแบบอร่อยครีมอร่อยแล้วมีเฟรน์ฟรายด้วยส่วนของอเล็กก็เป็นตามที่บอกอ่ะพิซซ่าไก่เนาะของเขาก็อร่อยดีจ้ะนั่นแหละอืมสั่งถาดเล็กมาบอกว่ากินกันคนละนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเนาะเออเพราะว่า อะไรจะไปไหนก็ตามท้องมันต้องอิ่มนะทุกคนท้องมันต้องอิ่มเราถึงมีเวลาอ่าเอาอเวลาเดินก็จะไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละก็กินกันไปจะเดอร้านร้านนี้แบบใหญ่มากทุกคนร้านพิซซ่าฮัตติ้งใหญ่มากเนาะเออแหละนั่นแหละอ่าจริงๆ เออมันมันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนาะทุกคนก็นั่งรถไฟนั่งรถเมย์กันเป็นปกติอยู่แล้วพวกวัยรุ่นยิ่งชอบนั่งรถเมย์รถไฟหรือว่าพวกคนทํางานที่ต้องใช้รถไฟรถเมย์กันอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรทุกคนเราทุกคนใช้รถเมย์รถไฟกันอยู่แล้วไงบ่ายสองโมงแล้วแป๊บเดียวอหรอ ตรงนู้นไงน้ำผุอะ่ะเป็นน้ำผุอะ่นนอะนี่ไงถนนคนเดินออเขาปิดปรับปรุงถนนคนเดินคนก็เยอะอ่ะอือ เราไม่ค่อยอรู้จักสตอกโฮมเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่อ่ะทุกคนนนลลานน้ำผึ้อยู่ตรงนูง่น เป็นไงสมใจไหมเดินทางจากอุปสอลมานี่กอนฮะนีนดมรถเมลสีแดงทำไมอะรถเมสีาม <L> ันสวยเหรอยูเตอรฟินยยลิกกเด้อก็เดินไปเนี่ยดูน้ำพุเนี่ย ดูรถรางเ้าเรียกว่ารถรางเนาะสดชื่นน่ะเมืองหลวงคนก็จะเยอะหน่อยเนาะทุกคนนี่ตรงนี้นำ้ำพุเอา้า มาเทีย่ยวสต็อกโฮมทุกคนแต่เราก็ไม่ได้รู้จักสต็อกโฮมมากเนาะเพราะเราไม่ค่อยได้เข้ามาตามที่บอกจะ้ะ <S S S> รู้จักแค่อุปสระายังไม่ทั่วเลยอุปสร้าก็ยังไม่ทั่วเลยเดี๋ยวถ่ายให้ไหากมาอ่ทะปาทกะ ก <laughs> มองผมใครนอ๋อนึกว่าหุ่นมองอเล็กเหรอนึกว่าผู้สาวแนมเหรออเล็กบอกผู้สาวแนมดูผู้สาวในหุ่นนี่แนมอะไรอะไร oh n no. อย่าแนมอย่าแนมผม หอมอาหารเนาะขนาดว่าเรากินอาหารเรายังหอมอาหารนะเดินก็ร้อนดีนะตรงนี้เป็นตลาดนัดของเก่าครับจากที่เป็นตลาดนัดเอผลมงผลไม้ อันนี้วันนี้เป็นของเก่าครับก็มีทุกอย่างมีตลาดลวันเอ้ยเอาา้ยคนเถะ <c oughs> ตลาดนัดของเก่าทุกคน <c oughs> ร้านดอกไม้ทุกคน Rắn đọc máy sott sott lei ngam Hello, à, ตามได้แล้วเย็นปะเย็นหรกินเนี่ยปวดฉี่แล้วไม่มีเดี๋ยวตองรถตองรถไฟเอตองรถไฟมันมีมันมีห้องน้ำด้วยนี่กจบทัวร์ช่นั่นไงไม่คานี่ะไอ่คนีต้อไมังกรยิ้มสังเตรนีเซลมันไม่คาโคสิตะรุนละหาก็ฟินน่ดูฟ้า

ทุกคนไป,ไปหาสถานที่รถไฟ <laughs> นู่นไงนู่นนู่น,น,นป้ายมันนู่นอะเราออกจากตรงนู้นเหรอูรอเส้นสีอสอน,นสองหนดูซออีกแกเด่สตันนะเราจะกลับบ้านแล้วทุกคน ไปนั่งรถไฟทำไมบันไดบันยาวจังอะ yes. กระบบ้านเรา Train and the platform when you exit the train. Okay, but let me eat. the platform is on the left. โอ้โใจลิไปกลับบ้านเดี๋ยวไปต่อรถเมย์ต่อทุกคน,น แม่ยังมีตั๋วรถเมย์อยู่ยังใช้ได้อยู่คือใช้ตั๋วรถไฟมาต่อรถเมย์ได้เลยนะทุกคนมันอยู่75นาทีเออแต่ของวันนี้ของอลเลสกับแมทิวฟรีเพราะว่าเป็นอุ่งดอมเป็นวัยรุ่นเขาให้ช่วงซัมเมอร์ซัมเมอร์ให้นเด็กนักเรียนฟรีเนาะส่วนเราเป็นผู้ใหญ่เราก็อ่าต้องจ่ายปกติจ้ะใส่ตินไมนุด้ว สวยเนาะกำแพงสวยเนาะน้งองแม่ยังมีเวลาเหลือ40นาทีน้องฟุตบุสเกันใส่เส้นไม่น่าที บัตรแม่เหลืออยู่40่สิบกวนาทีถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวแม่ต้องได้ซื้อบัตรใหม่ได้ซื้อตั๋วใหม่ ถึงบ้านแล้วทุกคนโอเคจ้ะเล็กแมททิวสนุกไหมสนุกดีครับทักฟัดฮูร์อันดิสูรอสขอบคุณขอบคุณน,นะเล็กกับแมททิวที่ไปเที่ยวด้วยกัน ก็เหนื่อยทุกคนสตอกโฮล์มเมืองหลวงก็คนก็จะเยอะหน่อยเนาะ,ะที่นี่ก็คนก็จะเงียบหน่อยทุกคนถึงบ้านเราแล้วฝากคลิปไปแค่นี้เด้อทุกคนเด้อจะเจอกันใหม่สนุกไหมเงาเหนื่อยดีเนาะเหนื่อยดีเออตามที่บอกนะแม่จ่ายแม่จ่ายค่ารถเมย์ไปกลับแล้วก็จ่ายค่ารถไฟไปกลับส่วนสองนุ่มอะค่ารถเมย์ ไม่ต้องจ่ายค่ารถไฟไปถึงออรลนดาไม่ต้องจ่ายแต่เข้าสตอกโฮมต้องจ่ายเออนั่นแหละก็สนุกดีทุกคนวันนี้เขาขึ้นมาตรวจตัวตวต๋วด้วยเนาะถ้าคนไม่ซื้อตัว๋วนี่ก็คือจ่ายแพงกว่าออโดนปรับนั่นแหละเนะาะคเล็กจ่ายแพงมากวันนี้เขาขึ้นมาแบบตรวจ พ่ทุกคนใช้แบบโทรศัพท์ในการซื้อตั๋วหมดแล้วอนะ่ะเนาะสแกนแป๊บเดียวแปบบแบบ๊บๆถ้าใครไม่ซื้อตั๋ววันนี้โดนปรับถ้าใครซื้อตั๋วรายเดือนก็ไม่ไม่ได้โดนปรับนะคะเลยอืถ้าซื้อเหมือนเราอย่างเงี้ยจะโดนถ้าเราไม่ซื้อตัว๋วโอเคฝากคลิปไว้แค่นี้เนาะบ๊ายบาย